งั้นทุกคนวันนี้เราจะมาทำภารกิจหนูท่อกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเป็นหนูท่อที่ภูเขาไฟแดงอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าหากว่าพร้อมที่จะรับชมแล้วแล้วก็ไปได้เลยนะครับ ดูว่าผมจะเจอคนแล้วนะ แตกหนึ่ง แตกสอง เรียบร้อย เรียบร้อย แตกหนึ่ง ผมได้ละ
Wow.
นี่ใช่ไหมซิลักกี้ โอ้เซฟเฮาก็มา หนูโทษเขาต้องใจเย็นๆกันนะครับอ่าหนูโทษเขาต้องใจเย็นๆหายใจเข้าหายใจออก
Wow.
อืมไหนไหนสัมผัส อืมของดี มันคืออะไร แค่ของงี่เง่าเอง ไหนเราหนูเข้าไปข้างในดีกว่าไหมเนี่ย อืมอันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้า โอ้ผมตายไงโอ้โหโดนยิงครับถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้แล้วก็ดูจนจบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อที่จะให้กำลังใจผมให้บรรลุถึงเป้าหมาย สี่ร้อย Subscribe กันด้วยนะครับขอจบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ